สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนร้อย พวงละ 5 บาทนะครับ ในช่วงของแพงนะครับ วันนี้จะเป็น พวงละ 5 บาท ดาวเรืองแซมด้วยดอกกุหลาบนะครับ วันนี้จะใช้ดอกรักพลาสติกนะครับ หรือดอกรักปลอมนะครับ เพื่อประหยัดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รักจริง ถุงหนึ่ง ประมาณครึ่งโลนะครับอยู่ที่ 350 บาทถึง 400 บาทนะครับ ก็ มาทำคลิปให้สำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าบางท่านก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะร้อยยังไงดี มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ตัดก้านดอกดาวเรืองก่อนนะครับ ก็ กุหลาบนะครับ เอาก้นเข็มนะครับ วันนี้ผมจะใส่รักปลอม2ดอกนะครับ และมีโฟมเพิ่มมานะครับ ใช้โฟมปิดนะครับ กันดอกรัก และทำให้ ดูยาวขึ้นนะครับ ที่ใส่โฟมก็คือมัน เพราะว่าจะไม่ให้ดอกรักช่วงนี้จมเข้าไปในดอกกุหลาบนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยดอกรักครับ แล้วก็ปิดด้วยดอกรักอีก1เม็ดครับ แต่ถ้าช่วงไหนดอกมะลิถูกเราก็สามารถใส่ดอกมะลิได้นะครับ แต่ช่วงนี้แพงมากครับ ของแพงหมดเลยนะครับ ก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับ อีกด้านหนึ่งข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ปิดด้วยโฟมแบบนี้นะครับ ดอกกุหลาบนะครับ ให้เพื่อนๆตัดประมาณนี้นะครับ ดอกกุหลาบให้หมุนเข็มเข้าไปนะครับ เพื่อให้ไม่ให้ดอกกุหลาบนั้นแตกนะครับ ถ้าเสียบโดยตรงบางทีก็แตกเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ปิด ดอกรักนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเอาเชือกรูดนะครับ เป็นเชือกขนาดกลางนะครับ เชือกเบอร์กลางนี้ไว้สำหรับร้อยพวง 10 บาทและก็ 5 บาทก็ได้นะครับ แล้วก็ รูดออกมานะครับ จะได้แบบนี้นะครับ รักปลอมนี้เวลารูดไม่ต้องกลัวแตกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ย ถ้ามือเท่าผมนะ ก็ผมจะกำทีเดียวเลยนะครับกำแบบว่า ไม่ให้ขยับเลยนะครับ แล้วเราก็รูดแบบนี้ได้เลยครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็รูดทีละเปลาะได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนจากนั้นเรามาผูกโบนะครับ ตอนนี้โบหมดนะครับ ก็เลยเอาโบกลางมา ให้เพื่อนๆผูกให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขายจริงนะครับ อย่าเอาโบกลางนะครับ เดี๋ยวจะขาดทุนนะครับ ให้โบไซส์เล็กสุดเลยนะครับ โบจะมีอยู่ เล็กสุดแล้วก็กลาง แล้วก็เป็นโบโบเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นโบโบไซส์จะอีกไซส์หนึ่งเลยนะครับ คนละไซส์เลยนะครับ วันนี้ขอเอาโบกลางผูกแทนก่อนนะครับ ก็วิธีผูกก็ไขว้เหมือนเดิมนะครับ เอานิ้วโป้งกดนะครับ ดึงเชือกที่โบนะครับ เชือกที่ติดอยู่กับโบนะครับ ก็ไขว้อีกทีครับ ไขว้สองทบนะครับ แล้ว ตัดเชือกออกให้เหลือประมาณ1 เซนนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็สวยเหมือนดอกรักจริงเลยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ